จะจะมีจะมีคนที่เข้ามานะหลายคนคือหนึ่งทำไมไม่แก้ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ คุณคะ เรื่องราวในประเทศนี้มันสลับซับซ้อนมากมันคือสิ่งที่อยู่ใต้พรม เราไปทีละขั้นดีไหม
อืม
เราเลือกรัฐบาลรัฐบาลที่ใช่ก่อน กัดกระดุมเม็ดแรกก่อนได้ยินไหมเข้าใจไหม
กัดให้ถูกก่อนอืม
สอง มีคนถามว่าทำไมอนุทินไปพูดว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญเขาบอกว่าเขาให้มี สีเหลืองก็คือให้ทำประชามติ แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคเนี้ยเขาเคยพูดมานานแล้วว่าแก้รายมาตรา
ซึ่งแก้ได้ซึ่งแก้ได้
เพราะว่าเรามีเรามีมาตราบางมาตราเนี่ยที่มันไม่ทันสมัย
ใช่
มันล้าหลัง เราต้องสร้างมาตราให้ไปข้างหน้าให้แม่เด็กผู้หญิงสามคนนั้นได้รู้ไงว่าอนาคตที่มันเรืองรองเนี่ยควรฝากไว้กับใคร
ไม่ให้มันเป็นอุปสรรคนะฮะอืม
เออ เรามีนมอย่างเดียวไม่พอนะน้องใต้นมข้างซ้ายต้องมีหัวใจ
อืม
เธอจะใส่ซิลิโคนอย่างเดียวไม่พอนะใต้นมใต้ซิลิโคนใต้ซิลิโคนมันต้องมีหัวใจ หัวใจคนไทยซึ่งรักชาติเข้าใจไหมวันนี้กองทัพธรรมเนี่ยเขายังลุกขึ้นมาทั้งกองทัพธรรมเนี่ย
เออเขาประกาศแล้วนี่ใช่ไหม
สันติโศกประกาศเลยเราเลือกภูมิใจไทยเราเลือกเขตทุกเขตเลยทั้งอุบลราชธานีศรีสะเกษนครปฐมและกรุงเทพมหานครเราเลือกเลย
เออ
พวกเธอเป็นใครความรู้จบจุฬากันทั้งสามคนเลยเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เป็นอะไรเน่อๆของพวกเธออะแต่กลับไม่คิดไงเธอจะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะทั้งสามสาวนั่นน่ะเธอแก้หมวดหนึ่งนะราชอาณาจักรหมวดสองสถาบันพระมหากษัตริย์เธอไม่ชอบราชอาณาจักรเธอเธอไม่ชอบสถาบันพระมหากษัตริย์เธอเหรอเธอนั่งเฉยๆดีกว่าเธออย่าเถียงกับพี่เลย
อืม
อ่าแล้วที่บอกว่าทำไมอ่ะทำไมเอ่อทำไมเอ่ออนุทินพูดแบบนี้ล่ะเธอฟังก็ทั้งเธอฟังก็ทั้งกระบวนความหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้คงจะออกมาพูดแหละ เอ่อ แก้รายมาตราในสภาวันนี้ยังไม่อยู่ในสภาเลย
อ่าอันนี้แหละใช่เลย อืม
คือเธอเข้าไปเธอเข้าไปในคูหาเธอไม่เห็นชอบขีดไม่เห็นชอบก่อน
เอาเบื้องต้นก่อน
เบเบื้องต้นก่อนลำพังตัวเนี่ยที่มาถามเนี่ยตัวเข้าคูหาตัวจะแก้อะไรจะขีดกากบาทอะไรก่อน เข้าใจป่ะ
ใช่
มึงต้องขีดว่าไม่แก้ก่อน เออเวียนหัวชิบหายเลย <laughs> แต่ละคนแต่ละคนเดี๋ยวสี่สามสี่สี่แล้วรัฐธรรมนูญวุ่นวายไปหมดเดี๋ยวเสียงแตกเดี๋ยวอะไรบอกว่าไม่แตกแล้วนะ
อืม
คนที่รักเก็บไว้ก่อน เลือกพรรคที่ใช่ กัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกก่อนกระดุมเม็ดต่อไปได้ตามมาเหนื่อย